ไม่ใช่สองห้าห้าหกพูดผิด
ปีนี้หกแปด อ่าสองห้าห้าหกสิบสองปี
อ่าสองห้าหก ใช่ใช่ตอนนั้นก่อตั้งก่อตั้งอ่ารังเทพแล้ว
ครับ อืม
มีทำเว็บท่าพระจันทร์รวมจากบอลสีเทพก็เปลี่ยนเป็นบอลลังเทพ
บอลนังเทพ
จากเฉินเฮ้าหนาน
ครับ
ก็เป็นเฉินรังเทพอ่า
ครับผม
แล้วก็พอเรารวมกันสองคนแล้วพอตอนประมาณช่วงปี น่าจะห้าเจ็ดหรือห้าแปดคือเป็นรังเทพแต่ตอนนั้นก็ยังเป็นลูกกะโล่อยู่ร้านว่านแปดทิศ
ครับ
เออเข้าใจคำว่าลูกกะโล่ไหมฮะ
อ๋อเป็นกลุ่มรังเทพแล้วแต่แต่ยังคงอยู่ในร้านว่านแปดทิศอืม
อ่าเป็นกลุ่มลังเทพอยู่ ร้านว่านแปดทิศอ่า แล้วก็แล้วก็คราวนี้เนี่ย อ่า เกตฟ้าประธานพรเขาบอกว่า อ่าจะเซ้ง จะเซ้งร้านเพราะว่าเขาจะไปเอาร้านที่ใหญ่กว่าคือ
อืม
ตอนนั้นก็คือร้านที่พี่ต้นท่าพระจันทร์อยู่อะที่เกตเขาจะไปเอาตรงนั้นอะแต่ตอนหลังเกตเขาเซ้งให้พี่ต้นไป
ครับครับ อืมอืม อืม
อ่าแล้วก็ อ่าเขาถามว่าเอาเปล่าตรงเนี้ย คือซึ่งตอนนั้นผมก็มีสมาชิกกลุ่มรังเทพ